เอาครับพี่น้องมาแล่ มาแล่การแกงส้มปลาทับทิม คือถ้าว่าภาคกลางก็ว่าแกงเหลืองเลยนะอันนี้แกงส้มปักษ์ใต้ครับ ปลาทับทิมครับ มาอยู่ภาคเหนือมันต้องกินปลาทับทิมเราไม่มีปลาเล่ มันลำบาก นี่แกงเอายอดอมแล้ววันนี้ นี่ยอดอม ยอดอมกับไก่ ปักษ์ใต้เราคนใต้มันรู้จักดีแล้ว นะครับ ขั้นตอนแรกก็เอา เอาเอาเครื่องเอาเครื่อง เอาเครื่องมาใส่ใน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 หม้อเลยครับนะ แล้วก็ปลาทับทิม คือเครื่องนั้นไอ้มันเข้ากันก่อน ไอ้มันเข้ากันก่อนไอ้ข้าวจนว่าละลายเม็ดเรียบร้อยมันแล้วก็เอาปลาเข้าไปเลยเอาปลาลงไปมันไม่เข้า มันจะไม่เข้า แต่ก็เคี่ยวกันให้แล้วมันเดือดดีรู้ว่าปลาเนี่ยไปทุกแล้วก็ใส่ปักเข้าไปนี่นะปักอยู่ในกับปัก นี่ปักนี่ครับพวกเราก็เหยียกไอ้นู่นเลย ก็เหยียกว่า ดอกแก่ ดอกแก่ครับพี่น้องโอ้มันร้อยน้ำลายย้อยเลยนี่คลิปนี้ร้อยร้อยร้อย น้ำลายย้อย ใกล้จบ อาหารไทยแกงไทยก็เลยคลิปนี้นะแกงส้มใกล้กระจบม้อมกุ้งทางบ้านแล้ว นี่นะครับ ก็ร้อยตักปักเลย ก็กวนๆเล็กๆน้อยๆอย่าให้กวนเยอะๆแรงถ้ากวนมากแรงมันเสียมปุ้งกันปลาน ไก่หอมไปตั้มก็ทำหายนี่โอ้เครื่องปักใต้และเครื่องเครื่องมันโรทำเองไม่ทำเองก็ตั้งมาเครื่องใต้เดี๋ยวผมอยู่เนื้อผมต้องตั้งเครื่องใต้มาแล้วบางทีก็ทำเอง นี่คือไก่เลยนี่ไก่แล้วนี่ พอว่าเจ็ดเรื่องนั้นเลยก็ ปักก้าวไปแล้วแหล่ปักว่าเนี่ยวิธีแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาปักกันไปทุกเองมันแหละ อ๋อก็ยกมา ยกไก่ยอดอมนี่คือทำแบบนั้นคนใต้ก็ทำเป็นเลยครับ เออนี่ยอดอมนี่คือก็เรียกว่าตอดปลอมไก่ นี่ก็เอาใส่เข้าไปเลย เอาใส่เข้าไปเลยใส่ไปทีละชิ้นทีละชิ้นแต่มันหอมพี่น้องเออมันหอมเหลือเกิน นี่นี่อยากก้าวเลยเห็นมาเจ้าเจ้านี้ ไก่ก็อีตำตามก็คนปักเอินก็ทำหายนี่ครับ แต่ว่าต้องไปเอาลำคน ลำภาษาไทยมาแรงร่างกลางคนเราแรงกลางไม่เป็นตองแดง นะครับคือผมแรงกลางไม่ได้ผมตองแดงผมมาอยู่เนื้อจริงเลยผมตองแดง คือ คือคือต้องทำต้องทำเฉยพวกเรามันคนตาย คืออันนี้มันเสร็จแล้วนี่นี่เห็นมาจะเล่นน้ำแข็งกันนี่ อืมมันหรอยนี่พี่น้องเออ มันจ้าใจน้ำลายย้อยเลยตอนเต้นตาว่าเต้นมาโยปากเอิ้นนี่มาเห็นอาหารปักษ์ใต้เต้นตะลึงเลยจนจนนึกถึงคนใต้เลยนี่นึกถึงอาหารใต้เพราะอาหารที่อื่นเราก็กินไม่ได้เราคนใต้ไม่ใช่ดูโต๊ะของเขา เราก็กินไม่หรอยนี่มันหรือไม่จ้าใจนี่ คลิปนี้มันจะจะยิงนี่อาหารใต้คืออายอายนี่กับคือนายอายก็อย่าว่า ก็อย่าว่าไก่ ไก่กับยอดอมนี่มาทอดแล้วก็มาใส่ปลาทับทิมมารวมด้วยกัน เออถึงเลยนะมันหรอยนี่นี่นี่ไก่นี่นี่ไก่นี่นี่นี่ไก่นี่นี่นี่เล่นไม้เห็นไม้ไม้ถึงเนื้อปลาทับทิมถึงว่าเนื้อปลามันรสชาติไม่หรอยจริงไหมเราทำไม่หรอยได้เห็นไม้เห็นไม้เนื้อปลา จะเล่นหรือไม่ อายอาย อายมันสะใจจริงคลิปนี้ โอ้ถ้าเกิดมากินข้าวที่คลิปนี้ก็โรตีเลยอยากทันทีบ้านเราก็อย่าว่าเหนื่อยเข้าใจไหมพี่น้อง แต่มันหอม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 ไปทั่วบ้านเพื่อนเลยนี่ตอนนี้ บางที่ก็มาตามเลยว่าทำไม่หรอย แกงร้อยจะมันหอมมันนี่อาหารใต้มันรสมันดูจ้าครับพี่น้อง ลืมไรก็ลืมได้อย่าลืมอาหารใต้เลยพี่น้องเออ นี่อายอายนี่เป็นตบทวนลายใช่ไหมคนเด็ก ตื่นตั้งน้ำร้อนอาน้ำไม่ร้อนคนแล้วเด็กๆตัวเนี่ยทำนี่นี่เราเล่าไม่ได้อาหารใต้เราเล่าไม่ใช่คนไทยทำได้ไหมทุกคนมันไม่ได้ คือตื่นต้องใจแบบนี้เลยใจน้ำไปพอสมควรแต่ใจเกลืองเข้าไปแต่ละลายละลายละลายให้เม็ด พอเลยละลายดีแล้วก็เอาตาใส่ปลาเข้าไป แล้วก็แดงแดงไฟไปให้มันกลาอย่าปลามันก้าวเลยนะ ถึงก็จัดการพอเลยว่าปลาสุกแล้วปั๊บก็ใส่เกลืองใส่นี่เลย ใส่ไอ้ปักไปเลยพอได้ปัก นี่ไอ้ไอ้นี่มันใส่หายแล้วนี่ไก่นี่เราเราทำไว้แล้วเราถอดไปแล้วไก่ก็ทำเป็นถอดไก่ก็ถอดไก่ไม่เป็นก็จบแล้วแม่ครัว จบนั้นนี่นี่ถอดไก่เข้าไปถอดไก่แล้วก็ใส่เข้าไปกรึบ แล้วก็กล่าวกล่าวกล่าวก็ยักเดียวพอร้อนนี่จัด